เด็กชายกับกระเป๋าใบใหญ่ ครั้งหนึ่ง มีเด็กชายคนหนึ่ง ชื่ออาโน เขาเดินทางทุกวัน พร้อมกระเป๋าเป้ใบใหญ่ ในกระเป๋านั้นเต็มไปด้วยของที่ทุกคนเคยให้เขาไว้ แม่เคยบอกว่า ลูกต้องเป็นคนดี พ่อบอกว่า ลูกต้องเก่ง ครูบอกว่า ลูกต้องรับผิดชอบ เพื่อนบอกว่า อย่าทำให้ผิดหวัง อาโนไม่เคยลืมเลย เขาเก็บทุกอย่างไว้ในกระเป๋านั้น สิ่งของบางอย่าง เขาไม่เข้าใจ แต่ก็แบกมันไว้ เพราะกลัวจะไม่ดีพอ วันหนึ่ง อาโนเดินลุยฝนขึ้นเขา กระเป๋าของเขาหนักจนแทบก้าวไม่ออก เขาสะดุดล้มลง นั่งร้องไห้อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ มีคุณตาคนหนึ่งผ่านมา เขาไม่ถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ยื่นขนมปังมาให้ และนั่งอยู่ข้างๆ เงียบๆ เมื่ออาโนสงบลง คุณตาถามเบาๆว่า ในกระเป๋านั้นมีอะไรของตัวเองบ้างหรือเปล่า อาโนเงียบ เขาเปิดกระเป๋า และเริ่มรื้อของทีละชิ้น มีแต่คำว่า ต้องเป็นแบบนั้น ต้องทำแบบนี้ ต้องไม่ผิดพลาด เขาค้นไปเรื่อยๆ จนเจอผ้าพันคอผืนหนึ่งที่เขาชอบ เป็นของที่เขาเลือกเอง และเคยใส่ตอนหัวเราะกับเพื่อน เขามองผ้าผืนนั้น น้ำตาก็ไหล คุณตายิ้ม และพูดว่า เจ้านี่แหละ คือสิ่งที่อยู่ในกระเป๋า แล้วทำให้ลูกเบาขึ้น ไม่ใช่หนักลง หลังจากวันนั้น อาโนเริ่มเลือกสิ่งที่ใส่ไว้ในกระเป๋า เขายังรับผิดชอบ แต่ไม่แบกความกลัวว่าต้อง perfect เขายังทำเพื่อคนอื่น แต่ไม่ทิ้งหัวใจตัวเองไว้ข้างทาง และที่สำคัญ เขาเรียนรู้ว่า การหยุดดูในกระเป๋าบ้าง ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือความกล้าหาญที่จะไม่ปล่อยให้ภาระกลายเป็นกรง บางครั้ง การเดินเบา ไม่ใช่เพราะเราทำได้น้อยลง แต่เพราะเรา เลือกแบกเฉพาะสิ่งที่ทำให้หัวใจ ยังเป็นของเรา